แม่เขาเพิ่งตายเมื่อปีที่แล้วนี่เอง เมื่อขึ้นไปนั่งพักผ่อนอยู่บนบ้านเรียบร้อยแล้ว ลุงจรก็พูดเปรยๆถึงการตายของแม่ผกากลอง ซึ่งเป็นเมียคู่ทุกข์คู่ยากของแกด้วยสีหน้าเศร้าๆ ผมเสียใจด้วยนะลุง เชิงชุมพวงพูดแสดงความเห็นใจ พร้อมกับชำเลืองไปรอบๆห้องเหมือนกับจะมองหาอะไรสักอย่างหนึ่ง ไอ้หลานชาย เอ็งมองหาอะไรวะ เท่าหาดคอถามขึ้นมาด้วยความแปลกใจ หาแม่ใหม่ของพกากลองนะสิ ผมว่านิสัยแบบลุงอยู่คนเดียวไม่ได้หรอก เชิงพูดยิ้มยิ้ม เล่นเอาลุงจรถึงกับหลบตาด้วยท่าทางเขินๆ ไม่มีหรอก ขืนมีแม่ใหม่อีหนูจะได้เอาลุงตายนะสิหลานเอ๋ย ลุงจรบนพร้อมกับหยิบขวดเหล้าหงทองมาวางลงบนพื้นเบื้องหน้าเชิง ปากก็พูดต่อไปอีกด้วยน้ำเสียงเรียบๆล่อเหล้ากันดีกว่า แต่ที่บ้านลุงโซดาไม่มีนะ มีแต่น้ำเปล่าๆ อีหนูมันรู้ใจ นั่น มันยกมาแล้ว ประโยคสุดท้ายเท่าหาดคอพูดยิ้มยิ้ม พร้อมเอื้อมมือไปหยิบขันลงหินบรรจุน้ำฝน มีก้อนน้ำแข็งก้อนใหญ่ลอยปริ่มจากมือลูกสาวคนสวยมาวางลงข้างๆขวดเหล้า แล้วจัดแจงเปิดจุกหงทองรินใส่แก้วให้เชิงดื่มด้วยท่าทางคล่องแคล่วว่องไว กับแกล้มมีอย่างเดียว ปลาไหลผัดเผ็ด รับรองว่าพี่เชิงต้องน้ำตาเล็ดแน่ๆ เพราะมันเผ็ดสมชื่อจริงๆผกากลองซึ่งเพิ่งจะเดินกลับมาอีกเที่ยวพูดพลางยิ้มอย่างน่ารัก แล้วก็ค่อยวางจานปลาไหลผัดเผ็ดลงข้างๆขวดเหล้า ปรากฏว่า คราวนี้ลูกสาวคนสวยอดีตแม่ครัวของพี่ชายเปลี่ยนจากกางเกงขาสั้นฟิตเปรี๊ยะมาเป็นผ้าถุงลายดอกเหมือนกับชาวบ้านทั่วไป เล่นเอาเชิงอดที่จะชำเลืองมองดูด้วยความทึ่งใจไม่ได้ ผกากลองสวยและผุดผาดเกินกว่าเด็กสาวในชนบททั่วไปอย่างสังเกตเห็นได้ชัด ทั้งๆที่อยู่ในชุดผ้าถุงเสื้อยืดหลวมโผลกเพลกแต่ทว่าถูกซักรีดอย่างสะอาดหมดจด เอ๊ะ พี่เชิงนี่จ้องผกาอย่างก็ไม่เคยเห็น เล่นเอาลูกสาวเท่าหาด ถึงก็พูดออกมาด้วยท่าทางขวยเขิน แต่มืออันเรียวงามก็หยิบขันเงินใบเล็กๆตักน้ำฝนแช่น้ำแข็งจากขันเงินหินเตรียมเอาไว้ให้เชิงตบตูดเหมือนอย่างจะรู้ใจ เชิงกระดกแก้วหงทองเพียวๆเข้าปาก แล้วเอื้อมมือมาหยิบขันเงินใส่น้ำเย็นเทตบตูดตามเข้าไปเกือบหมดขัน เป็นยังไงรสชาติ ลุงจรถามยิ้มยิ้มพร้อมกับตักปลาไหลผัดเผ็ดเข้าปากเขียวด้วยท่าทางอร่อยอร่อย มันก็เหล้าหงทองนั่นแหละ ไม่เห็นมีอะไรผิดแปลกนี่ลุง เชิงตอบออกไปตามความเป็นจริง เล่นเอาเท่าหาดถึงกับหัวเราะออกมากากใหญ่ ขวดนั่นคือยี่ห้อหงทองจริงๆ แต่น้ำทองแดงนั่น ไม่ใช่ ลุงจรลดเสียงพูดด้วยดวงตาเป็นประกาย และมันก็ทำเอาเชิงชุมพวงถึงกระเดาเหตุการณ์ได้อย่างทะลุปลุโปร่ง ปากจึงละละมาลักถามด้วยความอัศจรรย์ใจในฝีมือ หมาย หมายความว่าลุงปลอมเหล้าหงทองใช่ไหม อย่างนั้นไอ้น้ำในไหที่อยู่รอบๆบ้านก็คงจะเป็นหงทองทั้งนั้นละสิ ในขณะที่ละละมาลัก เชิงก็หยิบเหล้าหงทองที่ลุงจรแอบเอาเหล้าปลอมฝีมือของแกเทใส่ลงไปขึ้นมาดมดูไปมาเพื่อความแน่ใจ ถูกต้องไอ้หลานชาย เมื่อแม่โขงโดนลบเหลี่ยมได้ ลุงก็ลบเหลี่ยมหงทองได้เหมือนกัน เป็นยังไงล่ะทั้งสีรสกลิ่นเหมือนของจริงเปียบไหม ลุงจรคุยโอ และมันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นความจริงตามที่แกคุยซะด้วย เพราะขนาดคนคอทองแดงอย่างเชิงก็ยังต้องยอมรับด้วยความสนิทใจว่าตัวเขาเองจับความผิดสังเกตของเหล้าปลอมนั้นไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว ขี้คุย พ่อแล้วก็ขี้คุยไปเรื่อย ไม่ช้าคงโดนสิวเข้าสักวัน ผกากลองบนกระปอดกระแปด พลางขอนพ่อด้วยท่าทางไม่พอใจ ตำรวจคนไหนจะกล้ามาค้นบ้านพ่อตาลูกไอเสียชัยก็ให้มันรู้ไปสิวะ ลุงจรพูดโพล่งออกมา พร้อมกับหัวเราะฮ่าๆด้วยความชอบอกชอบใจ แต่ลูกสาวตาแดงซ่านขึ้นมาในทันทีทันใด พ่อนี่เอาอะไรมาพูดก็ไม่รู้ ขายขี้หน้าชาวบ้าน พ่อขืนพูดแบบนี้อีกหนูจะหนีไปอยู่กรุงเทพจริงๆด้วย จากคำพูดของสองพ่อลูก มันก็ทำให้เชิงชุมพวงได้ความรู้ใหม่ๆอีกมาก ลูกชายของเสียชัยได้มาติดพันผกากรอง และมันก็เลยทำให้บ้านของแกซึ่งเป็นสถานที่ต้มเหล้าเถื่อนกลายเป็นบ้านอิทธิพลขึ้นมาอย่างทันตาเห็น ถึงไอ้ตีนั่นมันจะสนใจเองใจแทบขาดแต่พ่อรู้หัวใจเองดี เองไม่ได้สนใจไอ้ตีนั่นหรอก พ่อรู้ว่าเองเกลียดขี้หน้ามันด้วยซ้ำไป ใช่ไหมไอ้หนู ลุงจรพูดกระเสาลูกสาวต่อไปอีก และคราวนี้มันก็เล่นเอาดวงตาอันดำขลับของพกากองเขียวปัดขึ้นมาทันควัน ปากก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว ดูเหมือนพ่อต้องการจะให้หนูเป็นเครือญาติกับผู้หลายที่ฆ่าแม่ของหนูเหลือเกิน และก็ดูเหมือนว่าพกากองพูดยังไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไป เท่าหาดก็พูดขัดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเร็วปลือ อีหนู เอ็งจะพูดปากโป้งไปนะ พวกผองของเสียชัยเขามีเยอะ ดีไม่ดีเขาจะหาว่าเราใส่ร้าย พ่อก็น่าจะรู้ว่า แม่คือผู้ที่เห็นเหตุการณ์ตอนอากำนันโดนพวกเสียชัยยิงตาย จากนั้นแม่ก็โดนฆ่าปิดปากตายตามไปอีกคน มันจะมีใครนอกจากเสียชัย คำพูดของพกากลองทำให้เชิงต้องหันไปจ้องหน้าลูกสาวลุงจรเหมือนกับเป็นเชื่อหูของตัวเอง และคิดไม่ถึงว่าจะได้ข้อมูลในการตายของพี่ชายเพิ่มเติมอย่างชนิดคาดไม่ถึงแบบนี้ แต่เสียชัยมันก็รับซื้อเหล้าปลอมของเราทั้งหมด ลุงจรแหยงขึ้นมาตามเหตุผลที่เป็นจริง นั่นคือหนี้ชีวิตที่มันต้องชดใช้ ต่อไปมันอาจจะต้องขายชีวิตพวกมันให้เราด้วย พ่อคอยดูต่อไปก็แล้วกัน ผกากลองพูดเป็นปริศนา พร้อมกับพาตัวเองลุกขึ้นจากวงเหล้าด้วยความไม่พอใจ เสี่ยชัยเป็นคนฆ่าป้าผ่องจริงๆหรือลุง เชิงกระซิบถามด้วยความไม่แน่ใจ ความจริงมันจะเป็นยังไงลุงไม่รู้ แต่แม่อีหนูมันก็ตายไปตั้งนานแล้ว ผ่องมันเข้าไปเป็นแม่ครัวในบ้านเสี่ยชัย ลุงจรเล่าถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาด้วยน้ำเสียงอ่อยๆ เป็นแม่ครัวบ้านเสี่ยชัย และก็คงจะตายภายในบ้านเสี่ยชัยด้วยใช่ไหมล่ะ เชิงคาดการออกมาเหมือนกับจะเดาเหตุการณ์ได้อย่างทะลุปลุโปร่ง ผ่องมันเป็นลมตาย เสี่ยชัยเป็นเจ้าภาพจัดการเผาศพให้อย่างสมเกียรติ แต่ผกามันไม่เชื่อ มันว่าแม่ของมันโดนยาเบื่อตาย ลุงก็ไม่เห็นกับตา ไม่รู้ว่าเสี่ยชัยจะฆ่าผ่องเพื่อปิดปากหรือเปล่า จุจุ เสียงรถยนต์ สงสัยไอ้ตีลูกเสี่ยชัยจะมาซื้อเหล้าอีกแล้ว ไอ้หลานชายหลบอยู่บนบ้านนี้ก่อนนะ หลังจากเล่าถึงเหตุการณ์ตอนที่ป้าผ่องเป็นลมตายภายในบ้านของเสี่ยชัยให้เชิงฟังโดยละเอียดแล้ว ลุงจรซึ่งได้ยินเสียงรถยนต์แล่นเข้ามาในเขตรั้วบ้านก็สั่งให้เชิงหลบไปอยู่ข้างบน ส่วนตัวแกเองรีบลงบันไดด้วยท่าทางรีบร้อน เชิงคลานแอบไปดูรอยแตกข้างฝาก็เห็นรถปิกอัพแล่นเข้ามาจอดณบริเวณลานบ้าน พอรถจอดสนิท ชายฉกรรจ์รุ่นราวคราวเดียวกับเขาผิวขาวเหมือนกับคนจีนทั่วๆไป ผมบนศีรษะตัดเป็นลอนก็เปิดประตูรถลงมาทักทายลุงจรด้วยความคุ้นเคย หน้าแดงเป็นลูกตำลึงเชียวนะลุง เชิงชุมพวง พยายามนึกว่าเคยเห็นหน้าลูกชายเสี่ยชัยคนนี้ที่ไหนมาก่อนแต่ก็นึกไม่ออก ซึ่งก็แสดงให้เห็นอย่างชัดแจ้งแล้วว่าลูกเสี่ยชัยตอนเป็นเด็กๆจะต้องเรียนหนังสืออยู่ที่กรุงเทพหรือไม่ก็ในตัวจังหวัด เพราะเขาไม่คุ้นหน้าไอ้ตีในตาชั้นเดียวท่าทางกวนบาทาคนนี้มาก่อนเลย เที่ยวนี้เอากี่โหลล่ะ เท่าหาดเอ่ยถามถึงจำนวนเหล้าปลอมด้วยความใจร้อนเพราะมองเห็นจำนวนเงินรายได้จากการขายเหล้าอยู่แค่เอื้อม ผกาไปไหนล่ะลุง แทนที่จะพูดถึงจำนวนเหล้าที่ตัวเองจะซื้อลูกชายเสี่ยชัยกลับถามถึงลูกสาวคนสวยของเท่าหาด พร้อมกับเหลียวมองไปรอบๆเหมือนกับจะค้นหาผกากรองอยู่ในที เอ๊ะ รองเท้าคอมแบทใคร มีใครมาหรือลุง พอเห็นรองเท้าคอมแบทของเชิงที่ถอดวางเอาไว้หน้าบันได ลูกชายเสี่ยชัยซึ่งมีความละเอียดพอสมควรก็จ้องสายตามองอย่างชนิดไม่กระพริบ ปากก็เอ่ยถามด้วยความเคลือบแคลงใจ ตาจรมีท่าทางกระสับกระส่ายขึ้นมาในทันทีทันใด แกเหลียวหน้าเหลียวหลังล็อกแลก ความเมาแทบจะหายไปเป็นปลิดทิ้งเพราะความรู้สึกอันแท้จริงแกไม่ได้เป็นห่วงเชิงชุมพวงแม้แต่น้อยนิด แกกลัวลูกชายเสี่ยชัยจะเข้าใจผิดว่าเชิงเป็นแฟนของผกากอง แล้วผ่านเลิกมาติดพันลูกสาวของแก อาชีพขายเหล้าปลอมของแกจะต้องจบสิ้นลงอย่างไม่ต้องสงสัย ไม่มีใคร ไม่มีใครหรอก เท่าหาดตะกุกตะกักปฏิเสธ อ้าว แล้วนั่นรองเท้าคอมแบทของใครล่ะ ไอ้หนุ่มหน้ายกซักออกมาอีก พร้อมก็เดินเข้าไปมองใกล้ๆด้วยความสงสัย ของ ของลุงเอง เท่าหาดตะกุกตะกักโกหกออกไป ลูกชายเสียชัยก็เลยถือโอกาสเดินขึ้นบันไดด้วยความคุ้นเคย เล่นเอาลุงจรถึงกับเหงื่อแตกซิกๆออกมายังไม่รู้สึกตัว ลูกชายเสียชัยเดินขึ้นไปบนบ้านโดยไม่ถอดรองเท้า ลุงจรขยับจะเดินตามขึ้นไป แต่แล้วก็เปลี่ยนใจยืนตีหน้าตายอยู่ข้างล่าง อึดใจใหญ่ๆต่อมาไอ้หนุ่มหน้ายกก็เดินกลับลงมาด้วยสีหน้าราบเรียบ เจอไหมล่ะ เท่าหาดแข็งใจถาม ไม่เจอใครเลย พกาไปไหนล่ะลุง ไอ้หนุ่มหน้ายกตอบ และคราวนี้เล่นเอาลุงจรเป็นฝ่ายกระสับกระส่ายขึ้นมาบ้าง เพราะเท่าที่แกเห็นเจ๋งๆด้วยสายตาแกเอง เมื่อพกาผละออกจากวงเล่าก็เดินเข้าห้องส่วนตัว แล้วปิดเงียบ แต่เมื่อลูกชายเสียใช้ขึ้นไปดูกลับไม่เห็นใครทั้งสองคนเลย ไอ้ชิบหายนั่นทำอะไรลูกสาวกูหรือเปล่าวะ ในขณะที่คุมการนับจำนวนเหล้าขึ้นรถปิกอัพ เท่าหาดก็อดที่จะคิดอยู่ในใจไม่ได้ เพราะแกเคยเห็นลวดลายในเกมโลกีของเชิงกับลูกสาวเจ๊กดูด้วยตาตัวเองทั้งในน้ำและบนอานรถมอเตอร์ไซค์มาแล้ว ดังนั้นตาเท่านักถ้ำมองจึงอดที่จะเป็นห่วงลูกสาวของตัวเองไม่ได้ แต่อีหนูมันไม่เจ้าชู้ มันคงไม่เหมือนอีกิ่งดาวหรอกนา ลุงจรพยายามคิดในด้านดีกับลูกสาวตัวเอง ซึ่งตามปกติเป็นคนไม่เจ้าชู้และก็ดูเหมือนติดติดจะแก่นแก้วเอาการซะด้วย นั่นยังไงลูกชายเสียชัย ชื่อฉัตรชัยเพิ่งมาจากกรุงเทพ ภายในห้องอันคับแคบ ซึ่งใช้เก็บเครื่องอุปกรณ์ในการต้มเหล้า ผกากองซึ่งพาเชิงเข้าไปซ่อนตัวตั้งแต่เห็นลูกชายเสียชัยทำท่าจะขึ้นมาบนบ้านกระซิบ พลางบุ้ยใบให้เชิงดูจากรอยแตกผนังห้องเชิงแนบใบหน้ากับผนังเพื่ออาศัยรอยแตกดูเหตุการณ์เบื้องล่าง รอยแตกที่บังเอิญมีอยู่แห่งเดียวภายในห้องเก็บของ ทำให้หนุ่มสาวทั้งสองซึ่งต่างคนต่างจ้องมองดูเหตุการณ์เบื้องล่างด้วยความสนใจ บังเกิดการสัมผัสกันทั้งใบหน้าและร่างกายท่อนล่างยังไม่รู้สึกตัว หน้าตาหล่อดีนี่ แฟนผกาใช่ไหม เชิงกระซิบถามในทำนองยั่วเย้า นี่แน่ ปากดีนักพี่เชิงนี่ ผกากลองตวาดเสียงเขียว พร้อมกับเอื้อมมือมาหยิกแขนเชิงแรงๆ เล่นเอาเชิงต้องคลางอู้ออกมาพร้อมกับเอื้อมมือไปจับข้อมือของผกากองเอาไว้แน่นตึบ ลูกสาวคนสวยของเท่าหาดอุทานพลางผละใบหน้าออกจากรอยแตกของผนัง เชิงก็เลยถือโอกาสประกบจูบเข้าที่ริมฝีปากของผกากองในทันทีทันใด เล่นเอาเสียงอุทานของผกาเงียบเสียงลงไปเป็นปิดทิ้ง ลูกสาวเท่าหาดพยายามเม้มไหลฟันแน่นตามสัญชาตญาณแต่ก็เป็นชั่วระยะอึดใจหนึ่งเท่านั้น หลังจากเชิงใช้ปลายลิ้นดุนอยู่ไปมาไหลฟันอันขาวเหมือนมุกของผกากองก็เผยออกจากกัน ปล่อยให้ปลายลิ้นของเชิงผ่านเข้าไปในอุ้งปากแคบๆได้อย่างสะดวกโยทิน มีเสียงอึกอักอึกอักดังในลำคอของหญิงสาว มือทั้งสองยกขึ้นผลักหน้าอกเชิงอยู่ไปมา แต่พอเชิงผิวปลายลิ้นลงไปที่โคนลิ้นเธอเท่านั้น ผกากองซึ่งไม่เคยผ่านจูบจากผู้ชายคนไหนๆมาถึงกับมือไม้อ่อนขึ้นมาในทันทีทันใด มือข้างหนึ่งของเชิงควานสเปะสปะขึ้นหาทรวงอกพอตลบชายเสื้อยืดได้ก็สอดมือขึ้นหายกทรงฉินกระติ๋วหลิวที่ห่อหุ้มนมเหนือทั้งสองก้อนอยู่ด้วยอากัปกิริยาอันนิ่มนวล จบตอนที่สิบสามแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ถึงแม้จะเป็นสาวไม่เคยผ่านมือชายมาก่อน แต่พอโดนฝ่ามืออันร้อนเผาๆของเชิง สอดหลวงขึ้นหาทรวงอกทำท่าจะปลดยกทรง ผกากลองก็ดิ้นและผลักไสอย่างสุดฤทธิ์ มันก็เลยทำให้ลิ้มฝีปากของทั้งสองคนหลุดออกจากกันยังช่วยเหลืออะไรไม่ได้ พอปากหลุด ลูกสาวลุงจรก็ทำท่าจะหลองแต่เชิงไหวทันรีบเอื้อมมือไปอุดปากเอาไว้ได้ทันท่วงที อย่าหลอง ประเดี๋ยวลูกเสียชัยได้ยินแล้วก็เกิดเรื่องแน่ ผกากลองดิ้นอึกอักอึกอักจนกระทั่งได้ยินเสียงเครื่องยนต์รถปิกอัพสตาร์ทแล่นออกไป เธอจึงกัดมือของเชิงที่อุดปากอยู่ เล่นเอาไอ้หนุ่มมือไวต้องสะบัดมือเล่าๆด้วยความเจ็บปวด พี่เชิงขี้โกง ผกาจะฟ้องพ่อ ผกากลองถือโอกาสในขณะที่เชิงปล่อยมือจากปากของเธอ แล้วก็วิ่งออกไปจากห้องและพร้อมก็ต่อว่าเชิงในทำนองว่าเป็นคนขี้โกง และจะฟ้องพ่ออีกด้วย มันเป็นจังหวะเดียวกับที่จาจรซึ่งเป็นห่วงลูกสาวอย่างจับจิตจับใจเดินขึ้นบ้านมาพอดี อีหนู ไอ้เชิงล่ะ เท่าหาดและล่ำละลักถามลูกสาวอย่างชนิดแทบจะลืมหายใจ ซ่อนอยู่ในห้องเก็บของ ผกากองตอบ พร้อมกับหลบตาพ่ออย่างมีพิรุธ มัน มันรังแกเองหรือเปล่า ลูกสาวตอบยังไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไป ตาจรก็พ่งถามขึ้นมาอีกด้วยความใจหลอน เอ๊ะพ่อนี่ ถามชอบกล แทนที่จะฟ้องพ่อตามที่พูดขู่เชิงเอาไว้ผกากลองกับตวาดตาจรเสียงเขียว และพอเห็นเชิงเดินออกมาจากห้องเก็บของ เด็กสาวซึ่งมีความแก่นแก้วเหมือนกับผู้ชายแต่เพิ่งจะโดนจูบเป็นครั้งแรกก็ขอนให้ แล้วเดินลงจากบ้านด้วยสีหน้าบึ้งบึ้ง เท่าหาดมองตามหลังลูกสาวไปด้วยแววตาอันเป็นปริศนา แต่เมื่อจับไม่มั่นขันไม่ตายแกก็ต้องสงบสติอารมณ์นั่งคุยกับเชิงตามมารยาทของเจ้าของบ้าน อย่างไรก็ดี สำหรับตัวแกเองก็ยอมรับว่ามีความพอใจน้องชายกำนันคนดังที่โดนเสียจอมอิทธิพลฆ่าตายอยู่ไม่ใช่น้อย ฝีมืออันเด็ดดวงของเชิงซึ่งสามารถเล่นงานลูกน้องเสียไฉดับดิ้นเป็นผี จนชาวบ้านลือกันให้เซ็ตไปหมด แต่เมื่อแกมาเห็นบทลักทั้งในน้ำและบนบกของเชิงเข้า เท่าหาดก็อดที่จะเป็นห่วงลูกสาวคนเดียวของแกไม่ได้ ลุงคงจะไม่ไว้ใจผม เมื่อเห็นเจ้าของบ้านมีท่าทางอึดอัด เชิงชุมพวงก็พูดเปรยๆขึ้นมาเหมือนกับจะเดาใจออก ก็สิ่งที่เองทำเมื่อตอนเช้ามันยังติดหูติดตาอยู่นี่หว่า ข้ามีลูกสาวคนเดียว บอกตรงๆ ถ้าใครคิดจะลักมันก็ต้องเข้าทางตรอกออกทางประตู อย่ามาทำเป็นเล่นอยู่ในหนามหรือบนเบาะมอเตอร์ไซค์ไม่ได้อย่างเด็ดขาด ถึงแม้จะเป็นคนบ้านนอกแต่วาจาของเท่าหาดก็คมคายไม่ใช่เล่น มันทั้งเหน็บและเป็นการล้อมหลัวป้องกันลูกสาวของแกอยู่ไกลๆ เล่นเอาไอ้หนุ่มพลังเล็ดถึงกับยิ้มด้วยท่าทางเขินๆ เมื่อเช้าผมเพิ่งฆ่าลูกน้องเสียใช้ตายในร้านตัดผม เชิงชุมพวงรีบเปลี่ยนเรื่องพูดเพื่อคลายบรรยากาศภายในห้อง กี่ศพไอ้หลานชาย ตาจรย้อนถามด้วยความตื่นเต้น สองศพ ผมกำลังนั่งตัดผมอยู่ที่ร้านมือทองเกษา มือปืนเสียใช้ขึ้นมอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าร้าน แล้วเดินเข้ามาชักปืนจะยิงผม แต่บังเอิญผมมองเห็นในกระจกเสียก่อนก็เลยเป่ามันลงนรกทั้งสองคน เชิงชุมพวงเล่าถึงเหตุการณ์ตอนฆ่ามือปืนเสียไฉให้ลุงจรฟังด้วยสีหน้าราบเรียบ อ๋อ ข้าเดาออกแล้ว อีกิ่งดาวลูกสาวเจ๊กหยูคงจะพาเองหนีขึ้นมอเตอร์ไซค์มาที่สระน้ำกลางทุ่งนั่นใช่ไหมล่ะ เท่าหาดเดาเหตุการณ์ได้อย่างทะลุปลุโปร่ง ถ้าไม่ได้กิ่งดาวผมก็คงจะแย่เหมือนกันเพราะลูกสาวเสียไฉขับรถจี๊ปไล่ยิงผมมาติดๆเชิงพูดถึงลูกสาวเสียจอมอิทธิพลแห่งตลาดบ้านปืนแตก ที่มีความเป็นนักเลงเหมือนกับผู้ชายอกสามศอกคนหนึ่ง และก็ดูเหมือนไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไป ตาจรซึ่งรับสมญานามว่าเท่าหาด ก็โพล่งขัดขึ้นมาอีกครั้ง อ๋อ ชื่ออรัญญา เหี่ยวสะบัดช่อ แถมเป็นนักเลงเหมือนพ่อมันอีกด้วย ไอ้หลานชายเจอเข้าแล้วเหมือนกันหรือ เชิงพยักหน้าเป็นเชิงตอบรับ มือข้างหนึ่งล้วงกระเป๋าหยิบปึกธนบัตรขึ้นมายื่นส่งให้เท่าหาดอย่างชนิดไม่นับ ปากก็พูดด้วยสีหน้าจริงจัง อย่าคิดว่าเป็นค่าจ้างนะครับ ผมให้เป็นค่าใช้จ่ายในการสืบหาข่าวกรองเรื่องเสียใช้ แล้วส่งข่าวให้ผมทราบโดยละเอียด มัน มันจะดีหรือ เงินตั้งเกือบพันบาท ทำไมให้ค่ามากมายแบบนี้มะ ในขณะที่พูดเป็นเชิงออกตัว เท่าหาดก็รับเงินจากมือเชิงเป็นนับคร่าวๆ แล้วพูดออกมาอีกด้วยน้ำเสียงเร็วปลือ แววตาบังเกิดความละโมบอย่างสังเกตเห็นได้ชัด ตั้งพันเจ็ดร้อยบาทในให้หลานชาย ก็ลุงต้องใช้จ่ายนี่ครับ การทำงานทุกอย่างต้องมีค่าใช้จ่ายทั้งนั้น รับไว้เถอะครับ พูดทั้งทั้งที่อ่านไปของเท่าหาดออกอย่างทะลุปลุโปร่งแต่เชิงก็ขยันขยอและยัดเยียดจนกระทั่งลุงจรต้องรับเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเอาไว้แต่โดยดี ลุงก็ไม่ใช่ร่ำรวยอะไรนักหนา เสี่ยไฉเป็นคนออกทุนให้ทำเหล้าเถื่อน เวลามารับเหล้าไปก็หักต้นออกเดือนหนึ่งเหลือไม่มากหรอก พอเลี้ยงลูกเท่านั้นเอง จากคำบอกเล่าของตาจรก็ทำให้เชิงรู้อะไรที่เกี่ยวข้องกับเสี่ยไฉหลายต่อหลายอย่าง และนั่นก็แสดงให้เห็นอย่างชัดแจ้งว่าเสี่ยจอมอิทธิพลแห่งตลาดบ้านปืนแตกดำเนินอาชีพทุจริตผิดกฎหมายอย่างชนิดไม่เลือก ไม่ว่าจะเป็นการทำไร่กัญชา ต้มเหล้าเถื่อนและกวาดต้อนคนงานจากภาคอีสานไปกักขังโดยไม่จ่ายเงินเดือนนอกจากอาหารเพียงสองมื้อเท่านั้น ระวังลูกสาวเสี่ยไฉคนที่ชื่ออรัญญาเอาไว้ให้ดี เขาล่ำลือว่าอีหมวยนี่อำมหิตเหลือหลาย แล้วก็เป็นโรควิตถารทางเพศด้วย ผู้ชายที่เป็นผัวของมันโดนฆ่าหมกดินไม่รู้ว่ากี่คนต่อกี่คน นอกจากนั้นเท่าหาดซึ่งชอบบำเพ็ญตัวเป็นนักสืบเจมส์บอนด์ประจำตลาดบ้านปืนแตก ก็สาธยายถึงประวัติอันเหลือหลายผิดผู้หญิงธรรมดาของลูกสาวเสี่ยไฉให้เชิงฟังด้วยสีหน้าแยงๆสำหรับพฤติการของลูกสาวเสี่ยไฉในขณะที่ขับรถไล่ตามยิงเขากับกิ่งดาวด้วยปืนลูกซอง ก็แสดงให้เห็นอย่างชัดแจ้งแล้วว่า อรัญญาจะต้องมีความใจหลอนและอำมหิตเหมือนอย่างที่ชาวบ้านเขาล่ำลือกันอย่างไม่ต้องสงสัย และมันก็เล่นเอาเชิงชุมพวงอดที่จะหนักใจไม่ได้ เพราะมือตีนแต่ละข้างของเสี่ยจอมอิทธิพลล้วนแล้วแต่เป็นพวกที่ยอมตายเพื่อเงินได้ทั้งนั้น ไอ้นบ ไอ้ขี้ขลาด มึงปล่อยให้ลูกน้องโดนไอ้เชิงยิงตายในร้านตัดผม เสียงตวาดของลูกสาวเสี่ยไฉเจ้าของนามอรัญญา ทำให้ชายฉกรรจ์รูปร่างกลองแกลงถึงกับหน้าถอดสี เหงื่อแตกพลักออกมาเต็มใบหน้ายังไม่รู้สึกตัว ผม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  ชายฉกรรจ์เจ้าของนามไอ้นบ ตะกุกตะกักเหมือนกับจะอธิบายถึงเหตุผล แต่ยังไม่ทันจะพูดอรัญญาก็ตวาดออกมาด้วยดวงตาเขียวปัด มีคนเห็นมึงหลบอยู่ที่ร้านเจ๊กอยู่ มึงไม่กล้าเข้าไปในร้านตัดผม ไอ้หน้าตัวเมีย มึงทำให้พ่อกูเสียศักดิ์ศรี ในขณะที่สบถดา อรัญญาก็ยกปืนลูกซองแฝดขึ้นประทับบา แล้วเหนี่ยวไกยิงลงไปที่หัวเข่าของเจ้านบเสียงดังสนั่น แม่นเหมือนกับผีจับยัด ร่างของเจ้านบทรุดฮวบลงไปยักแย่ยักยันอยู่กับพื้นเมื่อหัวเข่าข้างขวาโดนกระสุนลูกโดดเข้าเต็มเป่า คนขี้ขลาดแบบมึงอยู่ไปก็ลกแผ่นดิน กูจะสั่งสอนให้มึงรู้จักรสชาติของความเจ็บปวด แทนที่จะสงสาร ลูกสาวเสี่ยไฉกลับสบถด่าชายฉกรรจ์ คนซึ่งรอดตายจากการดวลปืนกับเชิงชุมพวง เพราะปลีกตัวไปซ่อนอยู่ในร้านเจ๊กอยู่ด้วยความโกรธจัด แล้วเหนี่ยวไกปล่อยกระสุนลูกโดดซึ่งเหลืออยู่เพียงหนึ่งนัดออกไปด้วยสีหน้าทะมึงทึง ระยะเผาขนขนาดนั้นแทบไม่ต้องเล็งก็ว่าได้ และยิ่งเป็นปืนยาวอีกด้วยแล้วหัวเข่าข้างซ้ายของเจ้านบก็เวอร์ออกไปเป็นทางอย่างทันตาเห็น เลือดทะลักออกมาแดงฉานแรงปะทะของลูกโดดจากปืนลูกซองแฝดทำให้หัวเข่าทั้งสองข้างของเจ้านบแหลกไม่มีชิ้นดี ร่างซึ่งกำลังยงยกยงยกอยู่ล้มตึงลงไปนอนตะแคงกับผืนเลือดทะลักออกมาแดงฉานอย่างน่ากลัว บรรดาลูกสมุนของเสี่ยไฉสี่ห้าคนซึ่งยืนเรียงรายอยู่ต่างก็มีสีหน้าเฉยเมย เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมีครั้งเดียวครั้งนี้เป็นครั้งแรก อรัญญายิงทิ้งลูกน้องเสี่ยไฉที่ทำผิดกฎมาแล้วนับคนไม่ถ้วน ฉะนั้นมันจึงเป็นของธรรมดาธรรมดาที่ไม่น่าจะตื่นเต้นอะไร คุณ คุณอรัญญา อย่าฆ่าผมเลย ผมเป็นผัวคุณ เจ้านบ ซึ่งขณะนี้ไม่สามารถจะทรงกายขึ้นได้ นอกจากจะคลานกระเสือกกระสนไปกับผืน พยายามผงกศีรษะขึ้นมาขอร้องไม่ให้ลูกสาวเสียใช้ฆ่าตัวเอง โดยอ้างสิทธิ์ความผูกพันที่เป็นผัวขึ้นมาด้วยน้ำเสียงกระท่อนกระแท่น และนั่นก็ดูเหมือนจะกลายเป็นเอาน้ำมันออกเทนไปเทราดบนกองไฟไม่มีผิด อารมณ์ของลูกสาวเสียใช้เดือดพล่านขึ้นกว่าเดิมยังช่วยเหลืออะไรไม่ได้ อรัญญาหันลีหันขวางพอมองเห็นรถแทรกเตอร์ซึ่งจอดอยู่ไม่ห่างไกลจากบริเวณดังกล่าวเท่าใดนัก ลูกสาวเสียไฉก็จ้ำพรวดพรวดเดินตรงไปเหมือนก็จะมีแผนการอะไรอยู่ในใจ จากนั้นอรัญญาก็ปีนขึ้นไปนั่งประจำที่คนขับ พลางติดเครื่องกระหึ่ม แล้วขับรถตรงดิ่งเข้าหาร่างของเจ้านบซึ่งกำลังคลานกระเสือกกระสนอยู่กับพื้นด้วยเจตนาเหมือนกับจะทับให้แหลกอยู่ในที พอได้ยินเสียงเครื่องยนต์เจ้านบก็เอี้ยวคอกลับมาดู สัญชาตญาณทำให้มันเดาชะตากรรมของตัวเองได้อย่างทะลุปลุกโปร่ง ความรักตัวกลัวตายทำให้มันแหกปากร้องออกมาเสียงหลง เนื่องจากสถานที่ดังกล่าวอยู่ท่ามกลางไร่กัญชาอันห่างไกลจากสายตาของชาวบ้านอย่างสิ้นเชิง ฉะนั้นเสียงหลองของเจ้านบจึงไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้น และเมื่อมันยังคงเห็นผู้หญิงที่เคยเป็นเมียขับรถแทรกเตอร์ตรงลี่เข้ามา เจ้านบก็เอี้ยวคอกลับแล้วคลานหนีอย่างไม่คิดชีวิต ไอ้นบ ถึงมึงจะเคยเป็นผัวกูก็จริง แต่วันนี้มึงตายแน่ อรัญญาตะโกนพลางหัวเราะเสียงแหลมแข่งกับเสียงเครื่องยนต์พร้อมๆกับเร่งความเร็วผ่านรถแทรกเตอร์ไล่ตามร่างของเจ้านบซึ่งกำลังคลานกระเสือกกระสนหนีความตายอยู่กับพื้นด้วยจิตใจที่โหดเหี้ยม ตีนตะขาบรถแทรกเตอร์เคลื่อนที่ใกล้ร่างของเจ้านบเข้าไปทุกขณะ เล่นเอาลูกสมุนเสี่ยไฉซึ่งไม่เคยเห็นมหกรรมการทารุณอันแสนจะโหดหินหนีมาก่อน ถึงกับอ้าปากค้างถลนตามองด้วยความตื่นเต้นสุดขีด ตีนตะขาบอันหนักอึ้งบดขยี้ลงไปบนปลายท่อนขาของเจ้านบรวดเดียวถึงหัวเข่า บัดดลนั้นเองเสียงร้องอันโหยหวนซึ่งแทบจะบรรยายไม่ถูกก็ดังแข่งกับเครื่องยนต์ขึ้นมา เล่นเอาลูกสมุนบางคนของเสี่ยไฉถึงกระเบือนหน้าหนีด้วยความสยองใจ แต่สำหรับอรัญญาซึ่งเบรกรถให้ตีนตะขาบบดทับร่างกายท่อนล่างของเจ้านบยังไม่สาแก่ใจ เธอขยับตีนตะขาบให้บดร่างกายเจ้านบจากหัวเข่าผ่านขึ้นมาถึงกลางแผ่นหลัง แล้วเบรกให้ตีนตะขาบทับแผ่นหลังของชายผู้ซึ่งเคยเป็นผัวของตัวเองเอาไว้อย่างหน้าตาเฉย เจ้านบแหกปากร้องไม่เป็นภาษามนุษย์พร้อมๆกับที่เลือดสดๆทะลักออกจากปากเป็นลิ่มๆ ศีรษะพยายามผงกขึ้นผงกลง ลูกสาวเสี่ยไฉก็เลยปลดเบรกผ่านรถแล่นทับศีรษะเพื่อให้หมดเรื่องหมดราวเสียที เสียงดังเหมือนกระทุบลูกมะพร้าวเมื่อตีนตะขาบบดลงไปบนศีรษะของเจ้านบจนแตกโผล่ และเมื่อลูกสาวเสียไฉนำรถแล่นถอยหลังกลับ ร่างที่นอนคว่ำหน้าของเจ้านบแบนราบติดกับพื้นดินโดยมีเลือดและมันสมองตลอดจนเศษเนื้อติดกับตีนตะขาบอย่างน่าสยดสยองใจ เอามันไปฝัง อลัญญากระโดดลงจากรถแทรกเตอร์พลางหันไปตะโกนสั่งลูกน้องด้วยสีหน้าทะมึงทึง และก่อนที่จะเดินขึ้นไปบนรถปิกอัพขับออกไปจากไร่กัญชา ลูกสาวเสียไฉก็ยังไม่วายที่จะหันไปกำชับลูกน้องของพ่อเป็นการขู่ขวัญอีกครั้ง จำใส่กะโหลกเอาไว้ทุกคน ใครขี้ขลาดหน้าตัวเมียก็จะอยู่ที่ตลาดบ้านปืนแตกมันต้องโดนยิงเหมือนกับไอ้นบ จำไว้ สุนทร มากับฉัน สองสามประโยคสุดท้ายอรัญญาเปลี่ยนเสียงพูดเป็นอ่อนหวาน พร้อมกับเอ่ยปากชวนชายฉกรรจ์เจ้าของนามสุนทรซึ่งเป็นลูกน้องของพ่อให้เดินทางออกจากไร่ตามลำพัง ซึ่งก็เล่นเอาชายฉกรรจ์เจ้าของนามสุนทรถึงกับหน้าถอดสีเพราะรู้ดีว่าลูกสาวเจ้านายมีความต้องการอะไรในตัวเขา มันจะมีอะไรนอกจากการดับความหื่นกระหายให้กับลูกสาวเจ้านายซึ่งคนอื่นเคยโดนมาแล้วนั่นเอง จบตอนที่สิบสี่แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ